สวัสดีทุกคน มื้อนี้แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้ก็มาขอมีคลิปแบบที่เป็นสาระจักหน่อยเด้อ <laughs> วันนี้จะมานำเสนอ บวชบวชฟักทอง ข้อยเฮ็ดตั้งแต่ยามคืนพู้นล่ะ ฝานบักอึไว้ โอ๊ย ยุงกัดคักกัดแน่ ข้อยทนบ่ไหว ข้อยแช่น้ำปูนไว้นี่ ข้อยพากไปก่อน พากไปก่อน เสียงอีกแล้ว <clears throat> ไม่เป็นไร เฮาแช่น้ำบรรยาย เขาเอิ้นบรรยายไว้ก่อนภาพ <laughs> เฮาแช่น้ำปูนไว้จักชั่วโมง เฮาก็มาล้าง ล้างบักอึออก ล้างอันน้ำปูนออกเด้อ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาเทน้ำกะทิใส่จักครึ่งหนึ่ง จักหน่อยหนึ่ง แล้วผสมไปด้วยกับน้ำเปล่า แล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตามไปด้วยเกลือจักหยิบมือหนึ่ง ที่เฮาเฮ็ดนี่คือเฮ็ดเป็นหางกะทินะ เพื่อเอาใบเตยใส่พร้อม เฮาเฮ็ดให้เป็นหางกะทินะ พอต้มมันละลายแล้ว เฮาก็ใส่บักอึ บักอึที่เฮาแช่น้ำปูนล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้ม ใส่ไฟอ่อนๆในการต้มนะทุกคน ต้มไปจ้ะต้ม เมื่อเฮาต้มเสร็จเรียบร้อยดูนี่ เห็นบ่มันฟดรูดๆๆๆ นี่ เฮาเบิ่งค่อยๆคน ค่อยๆตักเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมันสิเปื่อย นี่เห็นไหม อ่า บักอึเสร็จเรียบร้อยว่ามันสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เตรียมพร้อมนะทุกคน เตรียมพร้อมใส่หัวกะทิเลยทุกคน เทโจกๆใส่ไป ไปทีนี้ อืม บ่บวชได้จั่งใด อร่อยขนาดนี้ จริงๆแล้วก็มีฝีมือเหมือนกันเนาะ <laughs> ใดล่ะทุกคน เห็นบ่ หน้าตาเป็นตากินบ่ ก็บอกแล้ว ครัววันดีดี แซ่บ <laughs> สาระนี่แหละของข่อย นี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคน กินคาวไม่กินหวานเขาว่าสันดานอะไรคะ สันดานไพร่ค่ะ
มันเป็นวันพระ มื้อนี้ฉันก็เลยต้องได้บวช บวชจ้า
นั่นมีน้ำตาลแล้วหามากินเด้อข้างๆน่ะ